สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ รายการเส้นทางซะกาตนะครับเป็นรายการที่จะได้ นำซะกาตของพี่น้อง ที่พี่น้องได้ให้ความไว้วางใจผ่านยังมูลที่ศรัทธาชนไปสู่ บุคคลที่มีสิทธิ์รับซะกาตได้แหมวันนี้น่าสนใจมากครับกับการที่เรามีโอกาสลงพื้นที่ ไปพบกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง เดิมทีเดียวก็ในช่วงเวลาที่เขาเกิดมากันเนี่ยก็คงจะมีสายตาที่ปกติเหมือนกับ บุคคลทั่วไปเนี่ยแหละครับแต่อยู่มาอยู่มาในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเมื่ออายุ 15 ปี 17 ปี 20 ปีไปแล้วสายตาเนี่ยก็ดับลงค่อยๆดับลงมืดลงมืดลงนะครับ แล้วไม่ใช่คนคนเดียวนะ เป็นกันเกือบทั้งครอบครัวบ้านนี้เนี่ยมีกัน9พี่น้องแต่ปรากฏว่า ใน9คนเนี่ยมี6คนที่ สายตาเขาดับลงไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน น่าสนใจครับวันนี้กองทุนซะกาตโดยมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าจะนำซะกาตของพี่น้องไปสู่ บุคคลที่ เดือดร้อนและยากลำบาก ด้วยกับสายตาอันมืดมิดในช่วงระยะเวลาหนึ่งทั้ง6คน ผมเชื่อว่าถ้าพวกเราเนี่ยคนใดคนหนึ่ง ถ้าเกิดกับตัวเองเนี่ย คงจะได้เดือดร้อนมากเพราะเนื่องจากว่าการที่เรา จากมองเห็นไปสู่การมืดมิดมองไม่เห็นเนี่ยคงใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แต่พี่น้องครับใน6คนเนี่ยเขาสู้กันทุกคนเลยไปฟังเรื่องราวของเขากันดู
ทำนี้ได้นะครับมาวันนี้เรา มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาเด็กกำพร้านะครับ
ครับ
ได้มีโอกาสมาเยี่ยมครอบครัว ที่ถูกทดสอบ ใช้คำว่าถูกทดสอบแล้วกันนะเพราะว่าแต่ละคนนี่มีดวงตาที่ไม่สดใส
ครับครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
พอมองเห็นบ้างรางๆนะ
ครับ
พอเห็นบ้างครับ
ครับ
แต่ว่าไม่ชัดเจน สามารถไปตลาดได้ไหมครับ
ไปได้
ก็ ไป
แต่ทุกวันนี้ก็ไป
อ๋อ
ซื้อของซื้อกับข้าวซื้ออะไร
พวก
ไปยังไงอ่ะ
เครื่องครัว ก็
ไปกับพวก
ขับมอเตอร์ไซค์ไปเองไหม
ไป ไปกับเพื่อนเพื่อนบ้าน
เปล่า
ต้องอาศัยเข้าไป
เพื่อนบ้าน อ่า
ขับรถเองได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ แต่มีรถนี่
มีครับ
มีรถกับพี่ชาย พี่ชายเขาขับ
คือ พี่ชายเขาขับ
อ๋อ
อันนี้ตอนสมัยเขาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเขาก็
อ๋อ
อืม
ซื้อไว้วิ่งหาหมอ
ซื้อ
อ๋อตอนนี้หายแล้ว เนี่ย
เขาหายไปแล้ว
เสียแล้วเหรอ
พวก
เสียแล้ว
อ๋อ
ทีนี้พวกเราทุกคนเนี่ย
แม่
เออ
ตั้งแต่เกิดมานี่ทีแรกชัดเจนไหมตอนเด็ก
ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มันก็เริ่
ๆอ๋อ
มเป็นมั่งแล้ว
ครับ แล้วก็ค่อยๆหายค่อยๆจางไปจางไปจางไป
นั่นแหละครับ
พออายุมากเข้ามากเข้ามันก็
แต่ยังพอมองเห็นแต่ในบ้านเนี่ยเรารู้แล้วเส้นทางเรานี่เพราะเราเกิดมาเราใช้ประจำใช่ไหมห้องน้ำห้องครัว
ผม
ห้องนอนเรารู้หมดของเรานะ
ครับ
แล้วก็พวกเราถือคิดว่าเป็นความลำบากไหม
ก็ไม่ลำบาก
ก็ไม่ลำบาก
ใช้ชีวิตประจำวันเหมือนคนปกติทั่วไปแหละ
ครับ
ถึงเวลาหน้างานก็ออกทำงานเหมือนคนอื่น
ทำอะไรได้บ้างดู
เกี่ยวหญ้าข้างคะนา
ทำนาก็ออกเกี่ยวหญ้า
ดำนาได้ไหม
ได้สมัยก่อนเห็นนะทำได้หมด
แล้วสมัยนี้ล่ะ
เดี๋ยวแสดงว่าตอนเกิดมาเนี่ยยังเห็นใช่ไหม
ยังพอมองเห็น
ตอนเล็กๆอ่ะ
เห็นชัด
เกี่ยวข้าวได้ดำนาได้เหมือนคนปกติ
แล้วมามัวมาเริ่มจะมืดตอนไหนอ่ะ
ก็ประมาณหลังจากออกจากศาสนาแล้ว
เกณฑ์บาเล็กอ่ะหรือไงออกจากศาสนานี่คือ
ก็ พอเรียนประถมจบชั้นที่6ใช่ไหม แล้วก็เรียนฟัดดูอีนอีก5 ปี6 ปี
เรียนจบ
เรียนจบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ออกจากศาสนาเรียนจบฟัดดูอีน
คือเรียนจบภาคศาสนา ชักเริ่มพอโตขึ้นอายุ14 15ชักเริ่ม
ก็น่าจะ
มัว
ไงลองเล่าให้ฟังที่มันก็
หลังจากอายุ20แล้ว
อ๋อ20
หลัง20แล้วนะ
พออายุมากเข้ามากเข้ามันก็หูตามันก็เริ่มฝ้าฟาง
เป็นไงหมอเขา
พอมาเป็น
วิเคราะห์ว่าสันนิษฐานว่าเป็นอะไร
เส้นประสาทเป็นประสาทตาเสื่อม
เส้นประสาทตาเสื่อม
ตอนนั้น
เนี่ยสาเหตุมันนะคือเส้นประสาทตาเสื่อม
ตอนนั้นหมอเขาก็ตัดแว่นให้พอใส่ แล้วมันปวดตาก็เลยถอดออก
พวกเราพูดง่ายๆว่าเป็นกันทั้งครอบครัวเลยงั้นใช่ไหมทั้งหมด9คน
9 คนก็ไม่หมดก็เหลือ3 คน
ก็ยังไงทั้งหมด9คนไง6คนนี่เป็น
อีก
3คนไม่เป็น
ไม่เป็น
เรื่องของอาชีพเรื่องของรายได้เรื่องของชีวิตความเป็นอยู่การ สรรหาอาหารหาปัจจัยยังชีพมาสู่ครอบครัวเนี่ยเราได้มาจากไหนอย่างไรล่ะ
ก็ ส่วนหนึ่งก็ได้เงินคนพิการเดือนละ800
แล้วมันเพียงพอไหมกับชีวิตความเป็นอยู่เรา
ก็ เราอยู่อย่างพอเพียง ไม่พอก็ต้องพอ
นะ
ทำไงได้ล่ะ
ใครดูแลเราเสื้อผ้าอาหารเนี่ยใครช่วย
ก็ดูแลกันเอง ซักเองกับข้าวทำกินกันเอง
เหรอ
นี่แหละ
มองระยะความเห็นนี่ไกลไหมครับประมาณ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ประมาณ5 เมตร
ไอ้ตอนนี้เอาง่ายๆเนี่ยนั่งเนี่ยบางใส่เสื้อสีอะไรยัง
ไม่เห็น
ยังมองไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
บ้านเราเนี่ยมันอยู่ยังไงมันดั้งเดิมมันรู้ว่าอะไรตรงไหนตรงไหน
ถ้าผิดแปลกที่ผิดแปลกที่ก็ลำบากหน่อย
ก่อนเราตาดีๆตาอะไรเนี่ยเราก็ยังพอรู้ได้เนี่ยเดินไปซื้อของซื้ออะไรที่ร้านป้าตีนสะพานเนี่ยไปได้
เอาไปได้นะ
ไปได้
เนี่ยแล้วก็ไปดักซื้อกับ
แล้วเวลาห้องน้ำเนี่ยต้องลงมาข้างล่างไหม
ข้างบนก็
ข้างบนมีห้อง
ข้างบนมีนะ
ป๋าก็ทำไว้ให้
อ๋อเขาทำไว้ให้นะ
พวกเรามีเจ็บไข้ได้ป่วยไหมครับ
ก็มันก็ไม่มีเป็นของธรรมดา
เคยไปโรงพยาบาลไหมครับ
เคย ก็น่ะพี่สาวน่ะก็ไปโรงพยาบาลอยู่
ไปทำโรคอะไรครับ
เบาหวาน
อ๋อ
เบาหวานไขมันความดัน
พี่สาวคนโตโรคหัวใจ
ไอ้ลิ้นหัวใจ
ลิ้นหัวใจรั่ว
แล้วเวลาไปยังไงครับ
ก็เลยให้ญาติมาขับรถไป
เราเคยผิดพลาดเช่นถูกงูกัดหรือว่ามีดอะไรแทงเทิงมีไหม
ไอ้มีดแต่มันมีมีดเคี้ยวเดี๋ยวมี
เวลาทำงานแต่มีมีดเคี้ยวอ่ะ
อ๋อ
พลาดบ้าง
แล้วก็ทำไงล่ะทีนี้ใครจะเป็นคนมาพันแผลให้เราวันนี้
ทำเอง
มียา
ที่หมออนามัยก็เขาก็มา
หมออนามัยมาล้างแผลให้
โอ้
หมออนามัยก็มา
แม่เป็นชีวิตที่สู้ชีวิตจริงๆนะ6 คนเนี่ยนะไม่ท้อแท้ไม่รู้สึกว่าถูกเรียกว่าอะไรนะ
ที่แรกๆเนี่ยแกไอ้ดับเหมือนกัน
คิดเหมือนกันนะ
มาตอนนี้เนี่ยมัน
ชินละ
มันนี่นะเต็มร้อยแล้วเต็มร้อย
อายุจะ50แล้วคิด
แล้ววันศุกร์ไปละหมาดสุเหร่าไหนกันเลยเนี่ย
ก็ก่อนตอนที่เนี่ยบุตตาเนี่ย
ฮะ
บุตตาเราบน
สุเหร่าบนนี่นะ
แต่ตอนนี้ไม่สะดวกไปแล้วถ้ามีเพื่อนบ้านก็ชวนไปก็ไปกับเขาก่อนยังพอไปไหนมาไหนได้ตอนแว่งคืนยังเดินไปกันเลย
โอ้
เพิ่งยังมา 3-4 ปีนะที่ไม่ได้ไปเนี่ย
ตอนแรกก็ไปยังไงต่อ
เดินไป
เหรอสุเหร่า
เนี่ยสุเหร่าอยู่ใกล้ๆ
ชื่อสุเหร่าอะไรนะ
บุตตา
อ๋อ
แล้วมืดแล้วไปยังไงล่ะ
ก็พอเดินไปได้
พอไปได้
พอไปได้
เรานี่มืดนี่ไปไม่ได้เลย
เนี่ยก่อนประกอบฟาน่ะยังเดินพอถึงเดือนบวชตะระเวทอ่ะไอ้นั่นคือมาพุทธหัสเขาจะทำกับข้าวไปเลี้ยงที่มัสยิดใช่ไหมยังเดินไปเลยนู่นน่ะประคอง17
ตอนนั้นมันตามันยังแจ๋วอยู่แล้วก็
ยังพอไปได้กันนี่แหละมันดีกันนี่มันดีกันนี่หน่อย
แสดงว่าค่อยๆค่อยๆมืดลง
มันค่อยๆลางไงก่อนไปเรียนศาสนาตี 4 ตี 5ก็ไปแล้ว
มีไหมมีวัดหนึ่งไหมจะคิดฆ่าตัวตายอะไรนะที่บ้าน
ไม่มี
เลยนะ
ไม่มีดอก
ไม่เคยคิดเลยนะ
ก่อนนี่ใครว่าเดี๋ยวจะไปนะไม่นะไม่เคยอยู่
สู้นะ
เปล่าไม่เคยอยู่ในหัวสมอง
อ๋ออันนี้เขาพี่ใหญ่นะ
พอได้กินพอได้ใช้
อายุเท่าไหร่ละอายุ
50 กว่าแล้ว52ได้แล้ว
52เหรอ
เนี่ยโทรศัพท์ก็มีตังก็มี
นั่น
พอได้พอยังไงแหละไอ้กดเองก็กดไม่ได้แล้วพอว่าเมมเข้าพอละธุระเราหาใครเราก็ให้เขากดให้โทรไปถ้าไม่มีแล้วมันยุ่งเรานักไข่ฟุ้งไข่เค็มพีโทรไปสั่งไข่
ที่เราทำอาชีพได้นอกจากปลูกผักและทำอะไรนะเมื่อกี้ว่า ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ทำยังไงลองดูบอก
ดองไอ้ดักก็ต้มน้ำเกลือ
แล้วก็
ตวงเกลือตวงน้ำ แล้วก็ต้มให้มันเดือดแล้วก็ไว้ล้าง ไข่แล้วพอน้ำป่านนี้แหละแกป่านนี้ก็ ประมาณ5 โมงเย็นเอาไข่ลงหม้อลงกระป๋อง
ครับ แล้วก็ เราขายได้ยังไงฟองเท่าไหร่ยังไง
ไอ้ขายนะมัน6 ลูก6 ลูก40 3 ลูก20
อ๋อ3 ลูก20นะ
ก็พอได้
แล้วเป็ดไปซื้อไปรับเป็ดมา
เขาเอามาส่งถึงบ้าน
เหรอ
ไปขอวิ่งก็ไปเอาไปขอเบอร์โทรเข้ามาแล้วก็ไปบอกคุยก็บอกเดี๋ยวถ้าเอากี่แผงกี่แผงเพื่อนกันแหละรู้จักกันบอกมึงวิ่งเอาไปส่งให้กูหน่อยเพื่อนกันมึงกูเลย
ทำกี่คนเนี่ย
คนเดียว
โอ้โห
แล้วน้องสาวก็ช่วยล้างช่วยอะไรให้มันช่วยล้างด้วย
ช่วยกัน
ต้มก็
นอกจากอาชีพปลูกผักไข่เค็มแล้วยังมีใครทำอาชีพอื่นๆไหมฮะ
ไม่มี
ก็เราจะ เห็นว่าเป็น พวกเราถึงแม้ว่าจะไม่มีหนี้สินแต่พวกเราก็ อยู่กันอย่างเรียกว่าต้องระมัดระวังนะ ไม่ฟุ่มเฟือยหรือว่าไม่มีจะฟุ่มเฟือยแหละแล้วก็ต้องอยู่กันด้วยความบางครั้งก็ถือว่ายากลำบากเหมือนกันนะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถทำเองได้ต้องพึ่งคนอื่น เช่นกรณีจะไปตลาดอย่างเงี้ยก็ต้องอาศัยคนอื่นแล้วบางทีไอ้คนที่พี่ชายเราไม่ว่างก็ต้องเอาญาติด้วยคนแถวนี้ใกล้เคียง
เพื่อนบ้าน
บ้าง
พวกที่รู้จักกัน
ความลำบากอย่างนี้เดี๋ยวมูลนิธิเราก็จะได้นำกองทุนซะกาตมาเสริมหน่อยนะมามอบกับพวกเรานะครับนะจะมอบให้บางคนใหญ่ดูแลนะได้ไหม
น้องซา
นี่ให้พี่สาวนี่ก็ได้
ให้พี่สาวให้พี่สาวเลยนะ
ให้พี่สาวนี่ก็
ได้นะ ครับ จะได้มอบให้กับพี่สาวดูแล
เดี๋ยววัน
ให้คนเดียวก็ถือว่าดูแลทั้งครอบครัวเลยนะครับ
มันก็เดี๋ยวได้ปะมันก็อยู่ในนี้
คือมันก็ใช้จ่ายอยู่ในบ้าน
ได้ทำอยู่แล้ว อันนี้ก็จะมอบให้กับนะครับกองทุนซะกาตมอบให้กับเนี่ยนะ
อย่าก็รอคอยรอ
มาชาอัลลอฮ์ ดีใจฮะที่ได้มาเยี่ยมเยียนกันแล้วก็ได้ เราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้นะฮะนำ เรื่องราวที่เราได้มาพบกับพี่น้องเนี่ยนะครับ ว่ามีพี่น้องของเราเนี่ยได้รับการทดสอบทางสายตานะครับ ไปบอกพี่น้องเราเผื่อพี่น้องจะมอบซะกาตมาให้ ไว้ใช้จ่าย ตามความจำเป็นนะฮะอินชาอัลลอฮ์นะครับนะดีใจนะฮะ เป็นเรื่องจริงนะ6 คนเนี่ยดวงตาเขามองไม่เห็นซึ่งเป็นพี่น้องกันทั้งหมด นะครับนะแล้วก็พี่น้องที่ผู้ชมรายการเนี่ยต้องการที่จะเสียสละทรัพย์นะเป็นซะกาตมาสู่ครอบครัวมะฮัมหมัดซอและห์นี้นะครับที่นี่อยู่ที่บ้านเลขที่ 45/1 หมู่ 2 ตำบลดอนฉิมพลีอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ